มุนบานเฮียใหญ่ มุนบานเฮียตา ขมุนบานเฮียใหญ่ มุนขมานบานนเฮียตา สมเลิกได้ละวันตา ใหญ่ตา นรันคณี เอาใหญ่ตา นรันคณี ใช่ค่ะ
นี่นะครับตรงพิธีนี่แหละครับนี่ตรงพิธีนี้
สวัสดีครับพี่น้องเครื่องเสียงกลางแจ้งทุกท่านนะครับ วันนี้ผมมาดู
นี่นากุ้งเลยคนสบายนี่
ทีมงานครับ ระบบเสียงของแซมซาวครับ
อ่าครับ
นี่
อ่าประกาศให้คุณพ่อคุณแม่จากชัยภูมิ
เจอกันอีกแล้วนะอาจารย์เนาะ
ครับ
บ่ต้องเฝ้าเมื่อ
เจอ
วัน
บ้านเด้อมือนี้
บ่อยครับ เจอบ่อยช่วงนี้
มอบ
<laughs>
ก่อนก่อนก่อนจะปิดฉากครับ
เวลาให้กับลูกกับหลาน
งานนี้น่าจะงาน
มา
เมื่อมือเลยเจ้าอย่าจมเจ้า
สุดท้ายแล้ว
รับงานแต่ต่างประเทศเนาะอาจารย์เนาะ
อย่าว่าอย่างเด้อ
ครับ
มันสิบ่เป็นมงคล
มาไกลครับวันนี้สิริ
อย่าเฝ้าเมียบ้าน
บรูไนบรูไนครับ
โอ
วัน้นี้มาบรูไน
อย่าเฝ้าเมียเฮียนเจ้าก็อยู่บ้านอยู่เฮียนทุกมือละ
ผมเพิ่งลงจากเครื่องบินมาเมื่อกี้เองนะครับ
มาเครื่องบินส่วนตัวครับ
อืมบ่ต้องเฝ้าเด้อ
อยู่ประเทศไทยหากินไม่ได้ครับ
อืม
ไม่ได้ไม่ได้ครับ
เจ้าภาพมีเหล้ามีเบียร์ถ่ายอยู่
ถ้าไลฟ์สดนี่ชิบหายเลยครับ
ถ่ายอยู่หลายอยู่ดอก
พอดีวันนี้มา
โอ้ เถอะ
เล่นกับทีมงานอาจารย์แสมสาวนะครับ
เออตกรางวัลคนนี้เองมันก็ซ่อมเลยเจหนู
อาจารย์วันนี้ลงตู้กี่ใบครับ
อ๋อลงชุดหกคูณแปดครับ
หกคูณแปดเนาะอาจารย์เนาะ วันนี้เป็นงานแต่งนะครับพอดี
นี่จะได้เลิกมวยพ่อ
ได้อาจารย์อาจารย์อะไรนะหมอน้อยบ่
อ๋อ
หมอน้อยหมอน้อย
หมอน้อยนะครับ
มารถต้องเหรอ
หมอน้อยทำขวัญครับ
หมอน้อย หมอน้อยทำขวัญครับหมอดังหมอชื่อดังนะครับคิวคิวงานนี่
เอาหน่ะ
เสียงดีครับ
ถ้าไม่ถ้าไม่ติดโควิดนี่โอ้สงสัยคิวงานนี่ แทบจะไม่มีวันหยุดครับแล้วก็อาจารย์กันตรึมครับอาจารย์บุญอามครับอาจารย์บุญอามเสียงสวรรค์นะ
จะเบาเลยไหม หน่อย
อาจารย์หนุ่มตีครับ
อ๋อ
ดูดู
นะครับ
มือซอมือซอหนุ่มตีกันมือซอมือซอหนุ่มตี
ก็จะมี
ฮะ
พวกทำไมจะเหลือได้ตุ้มเลย
อาจารย์มือซอหนุ่มตีครับเนี่ย
ดูอุปกรณ์ของอาจารย์นักดนตรีเขานะครับมาแค่นี้เอง
อ๋อมีที่นอนนะครับมีหมอนมี
ช่วงนี้ก็จะเป็นพิธีการ
เครื่องนุ่งห่มสำหรับคุณพ่อคุณแม่จะได้ของใหม่ไปเปลี่ยน
สมมาทางฝ่ายพ่อแม่เจ้าบ่าวนะครับ
เป็นการขอบคุณที่ท่านได้เลี้ยงดูลูกชายจนโตหล่อเราเอาการได้เป็นทหารตำรวจด้วยอืม
อันนี้ทีมงานมาเปิดอยู่ที่บ้าน เจ้าสาวนะครับ นี่ครับ
แล้วก็
มาชุดอะไรอาจารย์วันนี้
มาชุดหกคูณแปดครับ
ประกาศเรียกโชเฟอร์ที่บรรทุกคุณพ่อคุณแม่เจ้าบ่าวมา
หกคูณแปดเนาะเอาอะไรมาบ้างวันนี้
เอาเอฟ
ให้มา
เอ อี มาหนึ่งแท่งครับ
ให้มา ตรงทางพิธี
วอเทคหนึ่งแท่งครับ
อันนี้คำอะไรอาจารย์เสียงกลางบอก
วันนี้นะครับ
เสียงกลางครับทางละสองครับ
ทางเจ้าภาพจะมีการพิธี
เป็นสองทางเนาะวันนี้
ครับ
เส้นไหว้
แล้วก็
รถ
วาเทค
ทางละสาม
ที่ท่าน
คาราสาม
นำคุณ
ครับ
เบส
พ่อคุณแม่เจ้าบ่าวมา
ครับผม
เบสแผ่นดินไหว
คนไหนขับรถให้คุณพ่อคุณแม่เจ้าบ่าว
ครับ
สะเทือนไหม
เรียนเชิญมาทางนี้ด้วยครับเรียนเชิญเพื่อ
โอ้ได้อยู่ครับ ไม่เท่าสิบสองดอกวันนั้นหรอกอาจารย์
เอ้ยนี่
ทางเราจะทำพิธีฝ่ายเราให้เรียบร้อยเพื่อเป็นการไม่ผิดระเบียบผิดประเพณี
สิบสองดอกวันนั้นใหญ่เกินเนาะ แล้วก็นี่ครับ มารานี่นะครับ
โบราณที่ถือปฏิบัติกันมาแต่โบราณโบราณนะครับพี่น้องท่านชัยภูมิ
เอฟสิบหก สิบหก Channel นะครับตัวนี้ อันนี้อะไรอาจารย์เนี่ยตัวนี้
กสิมาเขมรจักเฮ็ดอีหยังอ่าผมกสิเว้าให้ฟัง
ตัวนี้ เอฟเฟกต์ครับไม่ได้ใช้ไม่ได้ใช้
วันนี้เป็น
ได้ใช้ไหม
ไม่ได้ใช้ครับ
ประเพณีผู้ใดที่ได้แต่งงานก็ต้องเฮ็ดแนว
ไม่ได้ใช้เนาะ
ว่าจะขายแล้ว
นี้เฮ็ดแบบนี้
ไม้ลอยก็ไม่ได้ใช้ C ซี
ทุกคน
เอ็น ซี ก็ไม่ได้ใช้
นะสำหรับประเพณี
ครับไม่ได้ใช้
อันชุมอ่าคนอีสานใต้
ใช้ไม้สายแทนเนาะ
ครับ
โอ้ไม้สายพ่วงกับของอาจารย์นักดนตรีฝั่งโน้นนะครับ
ต้องเฮ็ดแบบนี้ เอิ้นหาโชเฟอร์โชเฟอร์อยู่ไสครับโชเฟอร์ที่
นี่เราไลน์มาจากเขาครับ ไม่ได้ mix
โอ้
ขับรถ
อะไรเลย
เราสบายเลยเนาะ
ขับรถพาพ่อพาแม่มา ให้มา
ปล่อยเสียงอย่างเดียวครับ
นี่ครับ
ให้มานี่มานี่มานี่มาหาผมนี่
เออ สนุกสนานครับนี่ ของกินเยอะแยะครับ
โอ้ยเลยเลียวเธอเลยนะ
ครับ โอ้ยอาจารย์ไปอาบน้ำก่อนไหม
โชเฟอร์ที่ขับรถให้พ่อกับแม่เจ้าบ่าวให้ให้ให้มานี่นะครับ
ร้อน โอ้อาจารย์บุญอาบร้อนมากครับวันนี้
เขาจะเซ่นไหว้ รถ
ก็สนุกสนานกันนะครับทีมงานนี้ผมเคยรีวิวแล้วครับ
ปกติเขาเขาจะไหว้แม่ยานางรถนะครับปกติประเพณีเขมรเขาต้องไปขึ้นบ้านอยู่ชัยภูมิโอ้ไก่โพดไปเด้อ
รีวิวไป รอบหนึ่งแล้วฮะ <laughs>
เดี๋ยวไปยามรุ่นไปยามรุ่น มันไปมานี่ไปบ่ฮอดเด้อ
โอ้พิธีกรนี่ว้าวคือครับ
อืมก็ที่เอารถ เป็นบ้านเป็นเฮียนเป็นซาน อืม ยีนาเลียว เออเห็นเธอเลียว อียังแม่ ไปยำลุ้นยายยำลุ้นยำลุ้นตรงไงกรอยแม่ยำลุ้น ยำลุ้นตรงไงกรอย เออ ยำมือหือเอก
โอ้จ้างจ้างแดนเซอร์มาแต่แดนเซอร์ไม่ได้เล่นครับ
โชเฟอร์ที่ฮะ
ไม่ได้เต้น
โอ้ยครับตู้ตู้
อ๋อรถสองคัน อ่ะครับครับอ่ะอ่ะลำดับต่อไป เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา
อย่าเบอร์จะซื้อโม
ขอเรียนเชิญพ่อ
อาราติดต่อหมูครูชัดบ่
ชาติชาติ
ฝ่ายเจ้าบ่าวเรียนเชิญมาตรงประรำพิธี
โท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 
พิธีบท่านแล้ว ฝ่ายเจ้าสาวด้วยนะครับพ่อกับแม่ฝ่ายเจ้าสาว
เหมือนเรายุคนี้
พิธีบท่านแล้วได
ตำจัน
อืม
หนุ่มซ้อยลัง
พิธีอันทุ่มคอยนี่หลาย สิบ่เป็นอย่างประเพณี
บรรยากาศในงานก็ประมาณนี้นะครับ
ที่จะยึดถือสืบทอดนะครับ เราจะไม่ทำให้เสียประเพณีเราทำให้มันครบ
กำลังเตรียมของสมาพ่อแม่ฝ่ายเจ้าบ่าวนะครับ
ถึงแม้ได้เขยจากจังหวัดชัยภูมิ ลูกเขยอยู่อำเภอไหนล่ะ เกษตรสมบูรณ์อ๋อเนี่ยไม่เกี่ยวมีเพลงเออนี่เกษตรสมบูรณ์ แม่เอ้า
เอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันครับ
ก่อนจะมีการสัมมาก็ต้องมีการไหว้ยานางรถโชเฟอร์มา
เพราะทีมงานนี้ผมก็เคยรีวิวให้กับ เอฟ ซีได้ชมแล้วครับ
ครบแล้วยัง
ย้อนไปดูคลิปเก่าก็ได้ครับ
ยังผู้หนึ่ง อ่ะอ่ะอันผู้ใดเป็นโซเฟอร์
ขอสวัสดี
ผู้ว่าเจ้าของเป็นโซเฟอร์เรียนเซิร์ครับเรียนเซิร์
ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
เรียนเซิร์มา
เจ้าบ่าวเจ้าสาวจ๋า มารับเงินก่อนแป๊บหนึ่งแล้ว บนบานเนียใจ บนบานเนียตา ถ้ามุนบานเนียใจ มุนขมาบานโนเนียตา สมลึกได้ละวันทา ใหญ่ตา โนรันคนี เอาใหญ่ตา โนรันคนี ใช่ค่ะ มาโนสรสมา เพื่อสตาน้อยใหญ่ตา ชักมาโนสรสมา เพื่อสตาน้อยใหญ่ตา สมไม่แม่เอา นา จำเมฆมาโนตุกพอ จำเมฆมาโนตุกพอ สมอยโชคเยียนเรื่องเคลียนปรงใส อทาสมอยโชคเยียเรื่องเคลียตั้งปรงใส บังกายนกรมาเย ก็บ้านโชคใหญ่ ตาตี ก็บ้านโชคใหญ่โชคตาตี ถ้าบุญบานเลียก็ถ้าสมเรือใจสมยัง มุนโกนบานเลียก็เลิกได้ นวันเตีย อ้อยไม่เอา โชคเยียก็พระเนียมาบางโอนทา ละอ คุณเอ๋ยกรบเนียนบางโอนดอยบานสองบานสองเอ เราสองเอนอเราสรู บ้านสองเอบ้านสองเอเราสองนอเราสรู ตะเมียพันกุศลโจลบางโอนละโปรสไร โอ ลา คุณเนยทบางโอนนโปรสไร ถ้าโกนมันเมียนอาไว้ พยอใหญ่ นพยอตา คนมันเมียนอาไว้พยอใหญ่ พยอตา สมเลิกใจ วันพาหญิงชายที่มาโชคดีจากชัยภูมิวันนี้โชคดีนมีชาย ใช่ครับ ครับเดี๋ยวให้ กันตรึมบุญอามได้เล่นต่ออีกสักพักหนึ่งให้ทุกท่านได้ ฟังกันนะครับ